Субтитры อ๋อเมื่อกี้อ๋องอ๋องที่หนึ่งป่ะที่หนึ่งเอาที่สองอ๋อ โทษครับเดี <filho> ๋ยวน้องมาดูซ้อมนะตอนนี้ซ้อม